สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ ไม่รู้ว่าคุณแจ็คนี่จะโตใหญ่ๆนะเหมือนทศกัณฐ์โตใหญ่ๆยักษ์อะไรต่างๆเนี้ย
ต่อไปเรียกผมว่าแจ็คเงินล้านครับ
<laughs>
รอเลย
เดี๋ยวรอให้มันได้ก่อน
แจ็ค
แจ็คยกเงินล้าน
โอ้โห แตกแน่ๆ
แตกก็แตกไม่แตกแล้วผมทำให้แตกเลยวันนี้
รางวัลนะฮะมีทั้งเงินล้านบ้านรถนะครับแล้วก็คุณแจ็คนี่เลือกออกมาเป็นเงินล้านนะฮะมันก็จะเล่นชุดนี้สำหรับเงินล้านนะฮะแต่ว่า
กินอะไรเนี่ยตะกะตะกาม
รถนี่เราจะจอดอยู่ตลอดนะครับใครเลือกได้นะเป็น Toyota New Vios นะครับ 1.5G Limited นะครับท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาแต่คุณแจ็คคุณเต๋อไม่ได้เลือกเอาไว้ไม่เป็นไรรอคนอื่นไปเรา 1 ล้าน
ล้านหนึ่ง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 ล้าน
ผมได้เงินก็จะซื้อรถเนี่ยแหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งด้วยแบ่งด้วย
จากนี้ไปเป็นข้อที่7ครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
เฮ้ย อ่ะเกริ่นให้ฟังนิดนึงเพราะจะเป็นคำถามนี่นะฮะเคยได้ยินคำว่า ลอยแพไหม
เคยเพราะว่าแบบอุ้ยทำไมปล่อยคนนี้ลอยแพอะ
ลอยแพเคย
ลอยแพทิ้งไงทิ้ง
อย่างนี้ครับเข้าใจตรงกัน
ครับ
ในสมัยตูดปูนกันนู้นเลยนะฮะสมัยอยุธยาครับ เขามีการจับคน แล้วไปใส่ที่แพ นะใส่จริงๆแล้วมีลอยออกไปจริงๆไปใส่ไม่ใช่ไปอยู่เฉยๆแล้วก็ไปจ้ำเล่นนะ ก็คือมัดติดกับแพลอยไปเลย ลอยจริงๆลอยไปกลางทะเลเลยครับถือเป็นการลงโทษคนที่ทำผิด เขาเรียกว่าเป็นการลอยแพ จริงๆถามแล้วนะครับถามว่าสมัยอยุธยาคนจะถูกลอยแพ ต้องมีความผิดและความผิดนั้นต้องเป็นความผิดอะไรครับ
นั่นไง
กอไก่ครับ เป็น หนอนบ่อนไส้ครับ
หนอนบ่อนไส้
หรือขอไข่ครับ เป็นชู้กับคนในบ้านครับ โอ้โห
เป็นชู้คนในบ้านนี่น่าจะโดน
ตาย 1 นาทีครับจับเวลาครับ
กอไก่ขอไข่โดนแล้วห้ากอไก่กำลังมา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ชัวร์
หนอนบ่อนไส้ เป็นชู้คนในบ้านเป็นชู้คนในบ้าน
อ๋อไอ้หนอนบ่อนไส้คือแบบไอ้พวก โกหกว่า
คุณถามผมเหรอผมไม่ตอบสิผมต้องเลือกอะไรไปตอบคุณนะคุณ
ครับ
ทรยศไอ้แจ็ค
แต่ในใจขนาดนี้ของแจ็คเลือกอะไรอยู่
ผมกอไก่เพราะว่าขอไข่เยอะแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ย
แต่เป็นหนอนมันไส้คืออะไรก็ไม่รู้ ดื่มน้ำก็น้ำก็ไม่มี ฟังคุณเต๋อเลยดีกว่านะ
ครับผม
โอ้โหคุณเต๋อคุณคิดยังไงกับคนคนนี้เนี่ยแล้วตกลงจะมีประโยชน์ต่อทีมหรือเปล่าเนี่ยอ่ะคุณเต๋อครับ10 วินาทีครับเชิญครับ
อันดับแรกไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วอย่างที่บอก
เร็วเร็วเร็ว
ฟังหนอนบ่อนไส้แจ็คน่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้เพราะว่า หนอนบ่อนไส้มันคือคนที่ทรยศหักหลังมันก็เลยต้องถูกลอยแพไปไม่มีใครคบไม่มีใครยุ่งด้วย
เฮ้ย
อะไรคุณดีใจอะไรอ่ะ
เขาตอบแบบคนฉลาดตอบอะพี่
เวลาคนที่ตอบเหมือนกันตรงกันเนี่ยผิดไม่รู้ตัวเลยนะ น่ากลัวมากเลยแจ็ค
โหละอายด้วยนะ
ใช่ มาดีแล้วด้วยนะ
หรือจะเป็นชู้กับผีเอ้ยหรือเป็นชู้กับ
ใช่มันหนัง
เป็นชู้กับคนในบ้าน
โอ้โหเอาละเราสร้างความสับสนให้กับแจ็คแล้วครับ
มั่นใจหน่อยแจ็ค
เป็นชู้กับคนในบ้านเป็นชู้คนในบ้านมันก็ต้องทะเลาะกับเมีย โหแค่ทะเลาะกับเมียเป็นชู้ในบ้านอ่ะ
ไม่ใช่เป็นชู้ไม่ได้ทะเลาะกับเมีย
ผมว่ากอไก่แหละเป็นหนอนบ่อนไส้ครับ ตอบครับกอไก่เป็นหนอนบ่อนไส้ครับ
ว่า
ไอ้แจ็ค ไม่เหมือนจะเป็นขอไข่เหมือนกันว่ะ
สมัยอยุธยานะครับคนจะถูกลอยแพเพราะไปไหน
เครียดอะ
ตอบว่า
เฮ้ยเป็นชู้แน่เลยว่ะ เป็นชู้แน่เลยอะ
หนอนบ่อนไส้
ตอบแล้วเรียบร้อย เขาลงไปนั่งเครียด
ไอ้แจ็คไม่เอาแจ็คแจ็คอย่าเพิ่ง
ไม่อยากจะหันมามอง ผมก็ไม่กลัวใครอยู่แล้ว คำตอบนะครับ
ไอ้แจ็ค เป็นชู้เป็นชู้
คำตอบนะครับ หันหน้ามา คุณว่าถูกหรือผิด
โอ้ยผิดแน่เลยอะ
ถูกจริงเหรอ
ครับ
แล้วถ้ามันผิดอ่ะ
ล้านหนึ่งเลยนะ
ก็ล้านหนึ่งอะดิ
ไอ้ดูครับ
มันต้องว่าไปตามความจริงนี่
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
คำตอบนะครับ ผิดนะครับ
นั่นไงว่าแล้ว เออพี่เต๋อ
แล้วเมื่อกี้ไม่มีลังเลอะไรบ้างเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบ ชู้เชื้ออะไรไม่มีเลย
บอกแล้วนะ
ยังไงเนี่ย
ตะโกนบอก
อ้าวเหรอ
โอ้โห ไม่จริงจริง
มัน แต่ว่าไม่มีสิทธิ์แล้วใช่ไหมเพราะไม่ได้ยิน
แต่มันไม่ได้แล้วอะ
เหรอออกตะโกนให้เปลี่ยนเลยใช่ไหม
คือตอน10 วิผมว่า ตอบต่อไปปุ๊บผมมัน นึกได้เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
มันน่าจะเป็นอีกข้อหนึ่ง
คนเดียวเนี่ย โคตรอายเลยเมื่อกี้สาดเก่งงี้ละ
จริงๆคนดูน่าจะได้เห็นว่าผมแบบ
คนดูรู้อยู่แล้วแต่ข้างล่างไม่ได้ยินเลยผมก็ไม่รู้แจ็คก็ไม่รู้เลยแต่เราก็ย้ำหลายที
ผมอยากให้เปลี่ยนน่ะ
กระจกหนาเลยนะได้ยินไงอ่ะ
แจ๊คอะ
วันหลังโทรมาสิ
โอเคเราได้ แล้วถุงเท้าก็ไม่ใส่
โอ้ยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละผมอธิบายความให้ฟังว่าเหตุการณ์อะไรคืออะไรและหนอนบ่อนไส้เป็นอย่างไรฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับ จากหนังสือวันก่อนคืนเก่าของสพรายน้อยระบุบอกว่ากฎหมายสมัยอยุธยากำหนดไว้ว่าถ้าพ่อแม่ลูกพี่น้องยายหลานตาเรียกว่าเป็นญาติกันน่ะทำชู้กันไซให้ทำแพลอยผู้นั้นเสียในทะเล ให้ลอยแพไปทะเลเลยตอนนั้นนะฮะก็คือตอนท้ายของวรรณคดีเรื่องกากีมีตัวอย่างนะครับท้าวพรหมทัตจับนางกากีลอยแพเนื่องจากสาเหตุของการคบชู้เช่นเดียวกัน โอ้เนื่องจากว่าเรื่องของหนอนบ่อนไส้นี่คือว่าถ้าข้าศึกก็คงไม่จับลอยแพหรอกก็คงจะจัดการไปติดคุกไปอะไรต่างๆไปแล้วแต่ไอ้ลอยแพนี่คงจะเป็นเรื่องราวของการประจานด้วยอะไรต่างๆด้วย
ผมเมื่อกี้จะเปลี่ยนอยู่แล้วเมื่อกี้
เออทำไมไม่เปลี่ยนนะตะโกนบอกให้เปลี่ยนตั้งนาน
โอ้โห ผมก็ลุ้นตัวเก่ง
พอเลยไม่ต้องมายุ่งกันเลยต่อไปเนี้ย เลิกคบกันไปเลยดีกว่า
อยากจะเลิกนานแล้ว
ไปเลยจะไปไหนก็ไปเลย
ให้นั่งอยู่นี่ตะโกนดังโอ้โห
ตกลงจากนี้ไปก็จะไม่คบกันแล้ว
พอผลประโยชน์จบแล้วล้านหนึ่งไม่ต้องอะไรแล้ว
เดี๋ยวมาปิดรายการด้วยกันก่อนแล้วก็พอแล้วก็แยกกันเดินไปไหนก็ไปไม่ต้องมาติดรถกลับบ้านด้วย ไม่ต้องเลย
ไอ้เลิกคบตรงนี้เราก็ไม่เคยสงสัยเท่าไหร่ ไอ้คบกันด้วยอะไรนี่ผมยังงงมาก เอาผลงานดีกว่าเอาผลงานดีกว่าทั้งคู่ตอนนี้ทำอะไร
ผลงานของตัวเราเองด้วย
อ๋อก็มีระเบิดสะเทิงนะครับแล้วก็มี ดีเจครับ 93.5 ครับผม
เขายังจ้างอยู่
ก็มีบ้างแล้วแต่ถ้าวันไหนคนอื่นไม่มาเขาก็เอาผมไป
คุณเต๋อก็จะฝากงานอะไร
อ๋อผมมีผลงานภาพยนตร์ชื่อเรื่องกวนมึนโฮครับ
เรื่อง กวนมึนโฮ
ครับ
กวนด้วยมึนด้วยโฮด้วย
ค่าย GTS นะครับผม
ค่าย GTS ครับ
ใช่เพราะว่าค่ายหนังดีแล้วครับผม
อ๋อ โอ้โหจับมือเลยตกลงยังรักกันต่อไปนะ
ครับ
ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวพบกับคู่ใหม่
ผู้ใหม่นะครับ
คู่นี้มารออยู่แล้ว
เตือนก่อนเลยว่า วางแผนดีๆไอ้10 วินาทีเนี่ยอันตรายมาก
ใช้เป็นประโยชน์
เลือกคู่อะเลือกคู่ให้ถูก เลือกผิดก็จบเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับยกสยามครับ ถ้าว่าคู่ไหนจะเป็นคู่ทำแจ็คพอตแตกคู่ใหม่มาแล้วครับคุณนาตาลีเดวิสกับคุณนุ่นรมิดาครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละเปลี่ยนมาเป็นสาวสวยอีกครั้งหนึ่ง ดูหลายๆคู่ไปแล้วเนอะ
ค่ะ
ถูกก็เยอะผิดก็เยอะ หลายๆคนก็แบบนี้แหละมาแล้วก็ไม่รู้จะได้กี่ข้อกี่ข้อแต่ทำไมมาอุ้ยทำไมเราเก่งเราไม่รู้ตัวนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าคาดหวัง เราก็ไม่เคยคาดหวังกันเลยค่ะ แต่ว่าอยากได้รถมาก
ว่า <laughs>
เราต้องทำอะไรต้องมีเป้าหมาย
เฮ้ยไม่เราต้องมั่นใจแตก
แน่นอน
อ่ะให้เลือก3อย่าง True Move 3G Wi-Fi 1 2 หรือ 3 ครับ
เอาไงดีอะ ให้น้องเลือก
ก็มีเงินล้านบ้านรถแล้วแต่จะได้อะไร
เอา
ก็ไม่มีผลอะไรผลก็คือ10ข้อนี่แหละ3นะ3ครับเปิดออกมาแจ็คพอต10ข้อนี้จะได้เปิดครับ มาแล้วนะครับโอ้โห บ้านหนึ่งหลังอันนี้65ตารางวา3ล้านกว่า ดูหมายเลข1นะครับ True Move 3G Wi-Fi เป็น
ตอนแรกลังเลระหว่าง3กับ1
1ล้านบาท หมายเลข2เป็น นี่ Toyota New Vios จอดอยู่ทางด้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นบ้าน3 ล้านง่ายเท่ากันทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงินล้านแต่ว่านี้โชคดีได้เป็นบ้านก็ว่ากันไปหนึ่งท่านอยู่บนเวทีหนึ่งท่านอยู่ในห้องปูนเลยใคร
ใช่ค่ะ
คือนุ่นเป็นพี่ใหญ่ค่ะเสียสละให้น้องโต
อยู่ข้างบนนะ
ค่ะ
นะทางด้านนี้เข้าห้องนะ
ค่ะ
อ้าวปรบมือให้คุณนุ่นนะครับเชิญเลยครับ เอาแล้วนะฮะพร้อมนะครับ10 ข้อเพื่อบ้านครับ3 ล้านกว่าๆพร้อมข้อที่1ครับ ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมีโอกาสได้ไปไหมครับ
มีค่ะ
อ้าวได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วเอาละครับ True Move 3G Wi-Fi ไปสุราษฎร์ธานีครับเชิญครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือถ้ำที่ใหญ่ที่สุดถ้ำหนึ่งของภาคใต้ มีชื่อว่าถ้ำขมิ้น อยู่ในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้ำแห่งนี้จัดเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติยาวกว่า 1 กิโลเมตร โดยภายในมีหินงอกหินย้อยสุดตระการตา ไม่ว่าจะเป็นลานอพอลโลที่เป็นหินปูนลักษณะเหมือนยานอวกาศ ห้องเสาเอกที่มีหินงอกหินย้อยตั้งแต่เพดานถ้ำจรดพื้น นอกจากนั้นยังมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือ โถงในถ้ำที่ได้ชื่อว่าลานรถจี๊ปนั่นเองครับ
มีโอกาสไปสุราษฎร์แล้วไปถ้ำนี้ไหม
ไม่ได้ไป
นี่เป็นปัญหาใหญ่นี่ข้อแรกเท่านั้นเองด้วยนะมีถ้ำมีหินงอกหินย้อยความสวยงามเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปจบอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งในถ้ำขมิ้นนี้แล้วก็บอกว่าห้องนี้ลานนี้เขาเรียกว่าลานรถจี๊ป
ค่ะ
อุ้ยลานรถจี๊ปในถ้ำขมิ้นสุราษฎร์ ถามเลยว่าได้ชื่อว่าลานรถจี๊ปเพราะอะไรครับว้ายากหรือง่ายเนี่ยกอไก่ครับ
ฟังช้อย
เพราะว่าเส้นทางมันวิบากครับ หรือไม่ใช่นะครับมันชื่อว่าลานรถจี๊ปเพราะว่าขอไข่ครับ ก็มันมีรถจี๊ปจอดอยู่อ่ะ เอาละสิ1 นาทีนะจะคิดอย่างไรพูดออกไปนะคุณนุ่นเขาฟังเห็นเราอยู่ตลอดเวลาเลยเราไม่ได้ยินเขาเท่านั้นเองจับเวลาครับ
เออ
หนูเชื่อว่านาตาลีทำได้นะ
เส้นทางวิบากนี่จริงๆในถ้ำก็เคยไปมาบ้างค่ะหินงอกหินย้อยแต่ว่าไม่ใช่ที่ถ้ำขมิ้นแต่ว่าก็ส่วนมากเส้นทางก็จะค่อนข้างขรุขระเพราะว่าเกิดจาก หินที่งอกย้อยตามธรรมชาติ
แต่ว่ากันบอกว่ามันก็วิบากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่ารถจี๊ปจอดอยู่นี่ก็ อาจจะเป็นอย่างบางที่แหล่งท่องเที่ยวบางที่ก็จะมีส่วนของถ้ำมีกิจกรรมอะไรต่างๆรอบๆในที่แห่งนั้นก็อาจจะเป็น ที่ที่ให้เขาแบบเหมือนอาจจะมารับคนหรือมาส่งคนเพื่อไปทำกิจไปที่ต่างๆต่อไป
อุ้ยน้องเก่ง สามารถ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอัน
ในใจเลือกไปทางไหนอยู่ตอนนี้
น่าจะมาขอไข่อะค่ะอย่างที่บอกคือเส้นทางมันอาจจะแบบ ค่อนข้างขรุขระทุกถ้ำหินงอกหินย้อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในใจตอนนี้คิดว่ามัน
น่าจะมีรถจี๊ปค่ะ
มีรถจี๊ปจอดอยู่
เส้นทางวิบากก็น่าสนใจนะ
ในลานในถ้ำเลย ในใจเป็นอย่างนี้อยู่นะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวฟังคุณนุ่นก่อนนะว่าคิดอะไรอย่างไรมีผลมากๆนะเพราะว่าคนบนเวทีเนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยเพื่อนฝูงพี่น้องต่างๆที่มาเป็นคู่กันนะบอกข้อมูลมาเยอะๆนะแต่มีเวลา10 วินาทีจัดเรียงลำดับดีๆนะครับคุณนุ่นนะครับ10 วินาทีครับเชิญครับ
น่าจะเป็นเส้นทางวิบากป่ะคะเพราะว่า ถ้ำมันค่อนข้างขรุขระอะไรเงี้ยอาจจะช่วงแรกๆที่ทำถ้ำอ่ะอาจจะใช้แบบ เป็นทางวิบากก็เลยต้องใช้รถจิ๊บหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะทางวิบากมั้งน้อง
เอา ข้อแรกก็ไม่ตรงกันแล้วนะเนี่ย เอาไงดี โอ้โหเดี๋ยวแต่ตะกี้เราจับประเด็นคุณนุ่นอะไรได้บ้างล่ะ
ก็เป็นที่คิดเหมือนกันค่ะก็คือเส้นทางในถ้ำวิบากคือเกิดจาก
มีวิบากแต่เขาก็พูดรถจี๊ปมาอีก
ใช่
อ้าว
แต่คิดว่าน่าจะ
มันต้องเป็นอันใดอันหนึ่งนะ
แต่อาจจะเป็นรถจี๊ปที่อาจจะ จัดให้วิ่งในถ้ำที่เป็นเส้นทางแบบสำหรับอาจจะสำหรับเด็กๆหรืออะไรเงี้ยค่ะเหมือนตามแบบสวนสนุกที่จะเป็นทางขึ้นขึ้นลงลง
แต่ตอนนี้มันไม่ตรงกันเนี่ย
ใช่ <laughs> ยังไง
แต่คนที่ยังมีสิทธิ์เด็ดขาดก็คือคนที่อยู่บนเวทีนี่แหละจะตอบอย่างไรจะเปลี่ยนตัวเล่นจะผิดถูกอะรับผิดชอบร่วมกัน
อืม <laughs> เอารถจี๊ปค่ะข้อสองข้อขอไข่
ก็ไม่เชื่อข้างบน
ค่ะ
กี้ไม่เห็นมีรถจิ๊บจอดอยู่เลย
เพราะว่าคิดว่าวิบากมันน่า
นี่ข้อแรกเท่านั้นเองนะเอาเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าวิบากอย่างที่บอกคือมันน่าจะอย่างที่เคยไปตอนนั้นไปเป็นถ้ำที่แบบ มีนกกับค้างคาวบินสวนกันค่ะตอนก็เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยเหมือนกันก็จะแบบเส้นทางก็ค่อนข้างลำบากก็จะเป็นแบบไม้ไผ่ไงต้องเกาะเกาะเกาะไปก็ไม่ใช่ทางแบบเรียบๆธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ
กำลังจะบอกว่ามันก็วิบาก
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็น่าจะพิเศษ
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นแบบไฮไลท์ที่เด็ดของถ้ำนี้เลยก็น่าจะเป็นอะไรแบบบางอีกอย่าง
เอาละข้อแรกเท่านั้นเองนะฮะไม่ตรงกันซะแล้วความเห็นแต่สุดท้ายแล้วตัดสินใจมาเลือกสิ่งที่ตัวเองเลือกไปในครั้งแรกว่ามีรถจี๊ปจอดอยู่นะฮะดูผลว่าข้อแรกเท่านั้นที่ไม่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรถูกหรือผิดนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้ เดี๋ยวคุณโน้นมันไม่ตรงกันเลยนะ แล้วกันแรกเลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะเป็นอย่างไร
ไม่ค่ะจริงๆรู้ว่าน้องจริงๆรู้ว่าน้องตอบได้ก็แค่แบบลองเชิงน้องดูว่าน้องสามารถ
ลองเชิงน้องฮะน้องจะบอกเลยพี่ ฮะ ลองงี้ดีไหม
นี่ค่ะข้อสองไม่พลาดแล้วค่ะข้อสองไม่พลาดแล้ว
เออ ไม่เป็นไรก็ช่วยช่วยเหลือกันอย่างนี้ เพราะพี่นุ่นมีประสบการณ์
โอ้โห ประสบการณ์ทำให้เราเขวสิโอ้โหเกือบไปแล้วเนี่ยข้อแรกเท่านั้นเองนะเนี่ย
มากกว่า
อ้าวมาดูความนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรนะฮะถ้ำขมิ้นในอดีตเขาจะมีมูลค้างคาวหรือขี้ค้างคาวนี่แหละ
ค่ะ
กลายเป็นแหล่งทำสัมปทาน มูลค้างคาวแต่ถ้ำมันลึกมากเลยโอ้โหจะเข้าไปมันก็จะลำบากเนี่ยนะฮะต้องใช้รถจี๊ปวิ่งขนไอ้มูลค้างคาวขี้ค้างคาวไปมาภายในถ้ำแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีการทำสัมปทานแล้วนะฮะแต่ซากรถจี๊ปยังจอดอยู่ตรงกลางโถงถ้ำตรงนั้นแหละ ทำให้ลานโล่งกลางถ้ำขมิ้นนี้ถูกเรียกว่าลานรถจี๊ปโอ้โหคนข้างล่างนี่จิตใจแข็งมากนะฮะคุณตรีโอ้โหอ้าวข้อแรกถูกต้องนะครับ